โยโยโยเอาล่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namo BK Channel นะฮะ ก็ จริง skin ฉลามมันเข้ามาใหม่ ซึ่ง ไม่มีงบ I don't have งบ ตอนแรกก็ว่าจะ ทำคลิปหาคนเล่น skin ฉลาม แต่พอดีเลย เจอละ เจอคนเล่นให้ละ นี่ไง ก็พยายามจะ เล่นเล่นไปปกตินี่แหละแต่ก็ จะจับกล้องไปฉลามเยอะหน่อย พอดีไม่มี skin ให้รีวิว ขอยืมคนอื่นหน่อยแล้วกัน แล้วก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็จะลงเป็นคลิปดองเพราะว่า ไอ้นี่ จะสอบโอเน็ตแล้วก็เลยจะไม่มีคลิปลงเท่าไหร่ แต่ว่าฉลามก็ฟาร์มอยู่นะเราก็เล่นไปปกติแล้วกัน ถ้าได้ first จะดีนะ แต่น่าจะไม่ได้ กลางสู้มันอยู่นั่น เฮ้ยได้ first นะน่ะไม่น่าจะได้ แล้วก็ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามารบกวนขออภัยด้วยนะ พอดีไม่มีไมค์แล้วก็มัน เจอคนเล่น skin พอดีก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเลยหน่อย เฮ้ยตายปะวะ โอเคมันโดน หลบดีกว่า เฮ้ย เสียงเกมถ้าดังไปหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เบาอีกนิดนึงนะเบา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  ไหวนะ ฉลามมาพอดีเลย เล่นมาฉลาม หลาม หลามเพื่อน หลามเอาหลามกูโดนอยู่นู่น หลามเอามันสวย อุ้ยสวยนะ skin พอดีเลยขอตามหน่อย ขอตามติดตัวแป๊บ เฮ้ย ขอก่อนแล้วกัน อยากรีวิวอยู่นะแต่ไม่มีงบให้โดนแทบงบ ก็ถึงก็สวยดี เฟี้ยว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  เฮ้ยแต่เลือดน้อยกลับดีกว่า กลับดีกว่าเรา มีหัวร้อนซะด้วย กลับที่ไหนเล่าเก็บเลือดแล้วเก็บเลือดส่วนดีกว่า ทำอะไรไว้รุ่น เฮ้ยชิบหายแล้ว ได้อยู่แหละ เฮ้ย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย triple kill เลยเหรอ ตัว เอาอันนี้มา เลือดหลังป้อมเก็บ เอาไปไหนละ ก็ไปเล่นปกตินี่แหละเล่นชิวๆจับกล้องฉลามไว้ไม่ได้หรอก จับฉลามไปไหนละ เดี๋ยวผมไม่ใช่ไปนอกกู พ่อหลามไปนู่นหลามจะตาย เฮ้ยแต่หลามสวน ชิดแค่ ของแท้มาตัวนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเล่นเซตอะไรดีวะดูดเลือดก็แล้วกันถ้ามันไม่ออกตัดเลือดนะหรือไม่ก็ถ้ามันออกคนเดียวก็จะดูดเลือดอยู่ดี แต่ถ้ามันออกสัก3 คนเนี่ยอาจจะเซต damage ล้วน อุ้ยทำไมไปกินอะไรแวบๆเป็น skin ตัวฉลามโผล่มาตรงนี้ หายไปไหนเอ่ยอยู่ไหมไม่อยู่ป้อมแตกนะ ขอตีทีนึงไปละ <laughs> เฮ้ยสวยเหมือนจะจบไปอยู่นะ เฮ้ยเพิ่งบอกว่าจะจบไปเมื่อกี้ เฮ้ยสวนได้นะ ชิว เก็บสกอร์งับ ปิ้ว เฮ้ยโทษกดผิด เฮ้ยจะเอ๋ตัวเองไปแล้วจู ช่วยด้วย ชีซี วะเฮ้ กลางได้เสย วาร์ปขึ้นไปบนแล้วก็แล้วกัน เฮ้ยไม่วาร์ปด้วย เราเล่นเพื่อนมาขนาดนี้ต้องใส่แล้ว ซัดเพื่อนเร็วซัดเลยซัดเลย สวย ได้ป้อมแน่นอน โอเคสวย เสียกลางเปล่าไม่น่าจะเสียแล้ว เฮ้ยฉลามมา ฉลาม เอ้ยสวย เอ้ยฉลามแตกเลย แกทำร้ายเพื่อนเอ้า เฮ้ยสวยพี่ชาย อยู่ไหนวะนี่ เดี๋ยวจัดให้ อ้าวไปไหนละอ๋ออยู่นู่นเอ้ยโทษพี่ไม่เห็น พี่อย่าเพิ่งพี่ ขี่คลิปอยู่พี่ พี่ชาย อะไรพี่ชายกูเหรอไอ้สัตว์หืม หืม อะไรพี่ชายกูเหรอไอ้สัตว์หืมหืมหืม หืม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  อุ้ยอ้าวสวนนะ ว้าโดนมันสวนแทน โอ้ เฮ้ยฉลามมา ได้จับกล้องละได้โก้ สู้ครับ เฮ้ยเวียนกู เอ้าไม่ตาย เอ้ยชีติด น่าจะไม่ได้กลางแต่น่าจะได้บนอยู่ ไม่ได้กลาง ไม่น่าจะได้ มันอยู่กันครบทุกเลนเลย เออเช็คทำอะไรเหรอ สวย แพ้บนนั่นแหละเฮ้ยกิกซี่ กิกซี่ซัดเลย แล้วกูยืนรออะไร อ๋อ โอเคยืนรอตีป้อม เอ้าอะไรวะเมื่อกี้ ผิดทัน ตีป้อมตีไปเลยซัดเลยสวย จบจบเกมไวงานไว จบ สวย <laughs> เอาละ ก็มีคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะพอดี อยากรีวิวฉลามแต่ไม่มีงบ ก็เลย เจอฉลามพอดีก็ไม่เชิงรีวิวอะเหมือนเล่นปกติมากอะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็ นานอยู่แหละ อาทิตย์หนึ่งอะ2-3 อาทิตย์ที่ไม่ได้ลงคลิปอะก็ จะลงคลิปบ่อยๆแล้วกันแล้วก็นะ คลิปหน้าก็จะเป็นอาเรนสกินตัวจีน รอด้วยเลย เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะครับ